ฎาคม 2563 คุณผู้ชมอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลและทีมงานค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับน้องๆ หนูๆวันนี้เปิดเทอมวันแรกคุณผู้ชมรถก็อาจจะติดมากหน่อยนะคะ เราก็กลับเข้าสู่การใช้ชีวิตปกติแบบไม่ปกติหรือว่า New Normal หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปท่ามกลางความระแวดระวังต่อการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แม้บ้านเราสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ว่าในต่างประเทศตอนนี้ก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่เขากังวลกันอยู่ แล้วก็ส่งผลทั้งต่อเศรษฐกิจทั้งต่อภาพการลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากไตรมาสที่2เนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็นผลกระทบของโควิด -19 ที่มีต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุน แน่นอนว่าตลาดหุ้นไทยเองก็แกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้มาสักระยะใหญ่ ๆ แล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดต่างประเทศเองก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้อาจจะยังขาดปัจจัยใหม่ที่เป็นปัจจัยหลักๆ มากระตุ้นการลงทุน ตลาดก็อาจจะขับเคลื่อนไปตามเหตุตามปัจจัยรายวัน อย่างดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็บวกได้ประมาณ 200 จุดนะคะ บวกได้จากอะไรจากความคาดหวังอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า เขามีการเปิดเผยข้อมูลนะคะเศรษฐกิจของสหรัฐก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมิถุนายน ปรากฏว่าปรับตัวพุ่งเกินคาด ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเอาถ้าเป็นแบบนี้แล้วเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ในเร็วๆนี้หรือเปล่า นอกจากนั้นนะคะประธานเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐคุณเจอโรมพาวเวลเขาก็ออกมาแถลงพร้อมกับคุณสตีเวนมนูชิน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐ ก็คือพูดง่ายๆว่าออกมาให้คำมั่นนะคะว่าจะร่วมมือการพยุงเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิด -19 ไปได้ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยกลายเป็น number one แล้วนะคะ ทั้งในแง่ผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต ตอนนี้ก็ถือว่าเขาเองก็อยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่าเศรษฐกิจก็ต้องฟื้นฟู แต่ว่าโควิดก็ต้องป้องกันไม่รู้ว่าจะอย่างไรต่อ นั่นก็เลยเป็นที่มานะคะที่ทำให้เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้กับนักลงทุนนะคะ แต่ระยะสั้นเองก็เห็นได้ว่าตลาดทุนก็ตอบรับในเชิงบวกไป217 จุดนะคะในขณะที่ทองคำช่วงนี้ก็ถือว่า โอ้โห สดใสแรงกล้า ไม่คิดว่าจะเห็น 1,800 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์แต่ก็เห็นไปแล้วนะคะคุณผู้ชม เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าจะเป็นระดับสูงสุดใหม่ของทองคำในรอบน่าจะหลายปีมากๆ เดี๋ยววันนี้เรามีนัดกันกับนักวิเคราะห์ทองคำด้วยนะคะ ใครอยากลงทุนในทองคำวันนี้พลาดไม่ได้เลย เอ๊ะ ราคานี้จะไปต่อได้อีกแค่ไหน แนวโน้มจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกัน ส่วนประเด็นร้อนนะคะที่นอกเหนือจากสถานการณ์ในต่างประเทศแล้วเนี่ยบ้านเราเองก็ต้องดูด้วย เพราะว่าตอนนี้หลายหน่วยงานก็ออกมาหั่นออกมาปรับลด GDP ประเทศไทยนะคะ อย่างล่าสุดธนาคารโลกสาขาประเทศไทยก็ออกมาปรับลด GDP ประเทศเราในปีนี้เหลือติดลบ 5% ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันในขณะที่แบงก์ชาติค่ะตอนนี้ก็จับตานะคะการระบาดของโควิดในระลอกที่2แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะช่วงนี้ก็น่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยเห็นชอบให้ทางแบงก์รัฐลดนำส่งเงินเข้ากองทุนเป็นระยะเวลา2ปีซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูแลแล้วก็พยุงรักษาเสถียรภาพทางการเงินของบ้านเราด้วยนะคะตอนนี้อาจจะเห็นหลากหลายคำสั่งออกมาทั้งจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะล่าสุดก็มีมติให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยไม่จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลแล้วก็ไม่ซื้อหุ้นคืนนะคะประเด็นนั้นก็ทำให้หุ้นแบงก์เนี่ยลงหนักไปวัน2วันแต่หลังจากนั้นก็อาจจะเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะก็ส่งผลต่อตลาดด้วยส่วนบ้านเราค่ะวันนี้ก็ต้องตามกันด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณนะคะ 2564 ซึ่งภาพรวมการลงทุนเนี่ยตอนนี้นะคะหลายๆโบรกก็มองว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 1,320 จนถึง 1,350 จุดนะคะเป็นกรอบกว้างๆสำหรับดัชนีตลาดหุ้นไทยเอาละค่ะเดี๋ยวมาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่านะคะวันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนแล้วก็มีหุ้นเด็ดตัวไหนมาฝากนักลงทุนกันบ้างติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ คุณผู้ชมคะหุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะผู้อำนวยการอาวุโสและนักกลยุทธ์จากบล. UOB Kay Hian ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วคุณกิตพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับ1กรกฎาคมนะคะประเมินภาพรวมการลงทุนภาพตลาดหุ้นไทยวันนี้ไว้ยังไงคะ
ครับก็ประเมินว่าวันนี้ตลาดยังมีทิศทางที่จะเคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ แต่ว่าเราก็แนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนิดนึงครับว่าการขึ้นทดสอบ 1,350 จุด หรืออาจจะเกินกว่านั้นได้สักนิดหน่อยเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอแรงทำกำไรตามมาได้นะครับ ภาพของ การบวกในวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งอาเซียนเกือบทั้งหมดเนี่ย หรือว่าพวกตัวเลข PMI เนี่ยออกมาทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกับทิศทางของอเมริกา แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ซึ่งยังคงอยู่บนภาพของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับยังไงก็ตามจุดที่อยากให้เราติดตามก็คือว่าในเรื่องของการระบาดระลอกที่2เนี่ย มันมีโฟกัสที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เราเห็นตลาดเองก็น่าจะเพิกเฉยกับตัวเลขการระบาดระลอก2ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกาเหตุผลก็คือเราคิดว่าตลาดกำลังให้น้ำหนักกับการเสียชีวิตนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นทำนิวไฮก็จริง แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยยังต่ำกว่าระดับ 1,000 คน ดังนั้นถ้าอัตราการเสียชีวิตขึ้นมาหรือเร่งตัวขึ้นมาครับจนเกินกว่า 1,000 ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะเริ่มเป็นสัญญาณแล้วว่าสถานการณ์ของการระบาดในอเมริกาเองจะเริ่มสู่ระดับที่เรียกว่ามีแรงกดดันให้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หรืออาจจะต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราคิดว่าถ้าตราบใดที่อัตราเสียชีวิตยังขึ้นไม่เกินพันตลาดเองจะหลับตาข้างหนึ่งนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เกินปุ๊บเนี่ยต้องระวังว่าความผันผวนมีโอกาสที่จะตามมา โดยเฉพาะหลังจากตลาดเนี่ยเพิ่งมีไตรมาส 2 ซึ่งเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดครับในรอบ 20-30 ปีเลยของการลงทุนครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็อาจกังวลแหละบอกกันตรงๆ ไหนจะเรื่องโควิด -19 ไหนจะภาวะเศรษฐกิจหลายหน่วยงานก็downgrade GDP บ้านเราแล้วหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะไตรมาสที่3เนี่ยมันอาจจะเริ่มรับรู้ผลกระทบจากโควิดกันแบบเต็มๆแล้วหรือเปล่า ตรงนี้มีมุมมองยังไง แล้วก็มีคำแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าจะเริ่มเป็นไตรมาสที่ต้องบอกว่าไตรมาส2ทุกคนหลับตาไปข้างหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่ามองว่าตัวเลขเลวร้ายก็มันก็สมเหตุสมผลเพราะเป็นไตรมาสที่แย่ที่สุดแต่ว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่จะกลัวก็คือว่าไตรมาสที่3เนี่ยการฟื้นตัวมันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันจะแบบแผ่วเบามากๆเลยนะครับตรงนี้ต้องดูเป็นรายตัวครับแต่ว่าตรงนี้เลยทำให้ภาพของผลประกอบไตรมาส2คงจะไม่กระทบตลาดเท่าไหร่แต่ว่าภาพของผลไตรมาส3เนี่ยครับที่เป็นจุดที่ผมคิดว่าตลาดจะกังวลดังนั้นในภาพนี้ครับก็อยากให้นักลงทุนระมัดระวังนิดนึงว่า ไตรมาส3จะเป็นไตรมาสหนึ่งที่คงไม่ได้ดีเหมือนไตรมาส2แล้วเป็นไตรมาสที่มีโอกาสจะผันผวนมากขึ้นครับ
ค่ะ แม้ว่าภาพตลาดเนี่ยอาจจะถูก forecast ว่าเอาล่ะมันอาจจะผันผวนมากขึ้น แต่ในแง่ของหุ้นมันยังคงมีโอกาสสำหรับนักลงทุนอยู่ไหมคะคุณกิตพลคะ
ครับในหุ้นยังมีโอกาสครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง เลือกตัวที่เราคิดว่าพลาดหรือว่าติดแล้วหลุดนะครับหรือว่าพลาดแล้วก็อาจจะไม่ได้น่ากังวลมากนักเนื่องจากว่าตลาดอาจจะกังวลมากขึ้นเนี่ย เราคิดว่าในกลุ่มหุ้นปลอดภัยนักลงทุนควรจะมีอยู่สัก1ใน4หรือ1ใน3ของพอร์ตนะครับเมื่อวานอาจจะเห็นหุ้นปลอดภัยหลายตัวเนี่ยในช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีแรงทำกำไรขายแดงลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นCPALL เป็น Advance ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยหนึ่งก็คืองบไตรมาส2เองอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะเจอสถานการณ์โควิดไปเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามอีกเหตุผลนึงก็คือการที่ตัวเลขเศรษฐกิจ PMI มันของหลายประเทศออกมาดีเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนก็มองว่าเอ้ยหรือว่าเราจะไปเบสกับหุ้นที่มันอิงเศรษฐกิจมากกว่านี้ดีแต่ก็ต้องบอกว่าการลงของ CPALL Advance ครับเรามองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในเรื่องของการลงทุนนะครับก็ยังมองว่าควรจะมีหุ้นปลอดภัยอยู่ในพอร์ตครับประมาณสัก1ใน3ของพอร์ตครับ
โอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณกิตพลมากนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คุยกันนะคะคุณผู้ชมถึงภาพตลาดนะคะในวันนี้คุณกิตพลมองว่าวันนี้เนี่ยโดย sentiment แล้วตลาดหุ้นไทยอาจจะบวกได้ซึ่งเราก็เปิดบวกมาประมาณ 5 จุดนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงแนวโน้มในช่วงไตรมาส 3 จริงเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเด็นที่น่ากังวลนะคะอาจจะต้องดูในแง่ของผลประกอบการด้วยปัจจัยพื้นฐานที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจก็แผ่วเหลือเกินเพราะฉะนั้นทางออกสำหรับการลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องไปหาหุ้นที่ได้ชื่อเป็นหุ้นปลอดภัยนะคะซึ่งก็คือหุ้นที่ความผันผวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีปัจจัยในเชิงพื้นฐานที่ค้ำอยู่นะคะนั่นก็คือหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่างตัว Advance ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่จ่ายเงินปันผลในระดับที่น่าสนใจด้วยแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ CPALL ซึ่งวันนี้ราคา Advance กับ CPALL ก็บวกขึ้นมาได้นะคะตามภาพของตลาดก็ยังคงบวกไม่แรงเท่าไหร่ Advance บวกขึ้นมาประมาณ 0.27% ในขณะที่ CPALL ค่ะวันนี้บวกขึ้นมา 3.37% นะคะนี่ก็เป็นช่วงแรกค่ะคุณผู้ชมสำหรับหุ้นเด็ดรอบวันนะคะเราได้คำแนะนำในช่วงแรกกันไปแล้วนะคะใครที่กำลังรอฟังคำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันต่อค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม 10 ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละ 1 เม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ 70 แล้ว แต่ก็มีอิสระอยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ LINE @คอดี้33
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะเทรดทำเงินในวันนี้ค่ะ ใครที่กำลังสนใจนะที่อยากจะลงทุนในทองคำหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นกับราคาที่มันโอ้โหขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะเดี๋ยวมาฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์กันเลยนะคะ ซึ่งท่านที่พูดคุยกับเราเป็นประจำในช่วงนี้ค่ะต้อนรับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG นะคะอยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะสำหรับราคาทองคำ
ใช่ค่ะใครที่ตามราคาทองคำก็จะเห็นได้ว่าทองพุ่งขึ้นแรงมากๆในระยะนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ทองปิดไตรมาส 2 ที่ระดับ 1,781 US dollar troy ounce
ค่ะ
เป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ8 ปีเลยนะคุณแพรวเลยทำให้ quarter 2 ของปีนี้เนี่ย เฉพาะ quarter 2 quarter เดียวทองบวกมาประมาณ 13% เลยค่ะเป็น quarter ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ quarter 1 ปี 2016 เลยค่ะปัจจัยหลักๆที่หนุนทองคำเนี่ยยังเป็นปัจจัยเดิมๆอย่างที่เราคุยกันเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะคะเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ในสหรัฐที่พุ่งขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เริ่มกระทบกับแผนเปิดเศรษฐกิจรวมถึงอาจจะทำให้บางรัฐนะคะมีการเรียกได้ว่ากำหนด ข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับการดำเนินธุรกิจปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้เส้นทางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่ง point ที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะโดยเฉพาะในประเด็นฮ่องกงนะคุณแพรวเพราะว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าประเด็นฮ่องกงเนี่ยเป็น issue ใหญ่เลยค่ะที่ทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยผลัดกันออกมาตรการตอบโต้ไปมานะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยออกมาเรียกได้ว่าประณามนะคะสิ่งที่จีนทำรวมถึงประกาศว่าจะดำเนินการต่อต้านบุคคลที่ปิดกั้นเสรีภาพแล้วก็การปกครองตนเองของจีนที่สำคัญค่ะสหรัฐเองก็เพิ่มแรงกดดันต่อจีนด้วยการระบุให้หัวเว่ยนะคะแล้วก็ ZTE เนี่ยเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของสหรัฐปัจจัยเหล่านี้เองก็เป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
หลายประเด็นเลยทีเดียวทีนี้ช่วงนี้เนี่ยเราก็เจอคำถามจากแฟนๆรายการจากนักลงทุนเยอะเหมือนกันไอตอนที่ราคายังขึ้นไม่แรงเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยมีคำถามเยอะแต่พอมาช่วงนี้โอ้โหซื้อตอนนี้ทันไหมจะซื้อทองคำตอนนี้ยังไงดีคุณเบญจมาแนะนำยังไงดีคะ
เรายังยืนยันคำเดิมนะคะทองพุ่งขึ้นมาค่อนข้างมากการไล่ซื้อเนี่ยถ้าหากความรับความเสี่ยงได้ไม่มากพอหรือว่าไม่มีเวลาตามราคานะคะอาจจะเรียกได้ว่าเสี่ยงมากเกินไปค่ะคุณแพรวยังคงแนะนำว่าทองคำเนี่ยเขามักจะมีการย่อตัวลงมาเป็นระยะสั้นๆนะคะอยากให้รอจังหวะนั้นเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่สำคัญอยากให้นักลงทุนเนี่ยประเมินหน้าตักของตนเองดีๆเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยต่างๆยังคงมีความผันผวนนะคะถึงแม้ว่าเราจะมองบวกเกี่ยวกับราคาเนี่ยแต่ทองคำก็ยังเสี่ยงถูกขายทำกำไรออกมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเข้าซื้อเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อเต็ม 100% ของพอร์ตค่ะยังต้องเป็นลักษณะของการแบ่งไม้นะคะอาจจะ ทีละ 20-30% ของพอร์ตแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ประกอบการลงทุนทุกครั้งค่ะแน่นอนว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะอยากให้รอการออกตัวของราคาลงมาหน่อยค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยอยากให้เข้าซื้อในโซน 1,775 จนถึง 1,773 เป็นไม้แรกนะคะแล้วก็มีไม้ถัดไปนะคะบริเวณ low ของสัปดาห์นี้ที่ 1,765 US dollar per ounce Stop loss ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ 1,765 เพื่อที่จะถอยจุดซื้อไปยังแนวรับ 1,746 US dollar per ounce นี่คือในแง่ของการเข้าซื้อของคุณแพรวแต่ใครที่มีของอยู่แล้วนะคะไม่อยากแบกรับความเสี่ยงได้ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักรวมถึงรับความเสี่ยงได้น้อยแนะนำเหมือนเดิมค่ะให้ทยอยแบ่งทำกำไรออกนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะแนวแรกในการทำกำไรวันนี้แนะนำในโซน
ค่ะ อืม
1,790 ถึง 1,795 US dollar per ounce ค่ะดูว่าจะผ่านไหมนะคะถ้าไม่ผ่านขายออกไปก่อนค่ะไปรอซื้อเวลาทองคำมีการย่อตัวลงมาแต่ถ้าผ่านขึ้นไปยืนเหนือ 1,795 แนะนำว่าควรจะถือต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปซึ่งเราประเมินว่าเป็นแนวต้านสำคัญด้วยของแพรวในโซน
ค่ะ
1,803 ถึง 1,805 US dollar per ounce ค่ะ
โอเคได้ค่ะคุณเบญจมาวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะทุกผู้ชมทองคำในช่วงไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีมากๆอีกประเภทหนึ่งเลยแต่ว่าการที่เห็นราคาขึ้นมาแรงๆแบบนี้ก็ไม่แนะนำเลยว่าให้ไปไล่ซื้อนะคะรอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาก่อนซึ่งทาง YLG ก็ให้แนวรับแนวต้านเอาไว้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ลองใช้ตรงนั้นนั่นแหละเป็นข้อมูลในการประกอบแล้วก็มอนิเตอร์ทิศทางราคาทองคำค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้มาติดตามกันที่อีกหนึ่งช่วงนะคะว่าเรื่องของการลงทุนค่ะแน่นอนเราเข้าสู่ไตรมาสที่3กันแล้วเข้าสู่เดือนกรกฎาคมกันแล้วหลายท่านก็คาดการณ์กันว่าสถานการณ์หรือภาพความผันผวนมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเราควรจะตั้งรับวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีนะคะถึงจะช่วยสร้างเงินให้งอกเงยได้ติดตามช่วงนี้กันเลยกับเงินงอกเงยค่ะ เงินงอกเงยในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตผู้อำนวยการอาวุโสนะคะจากบลจ. Merchant Partner อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอจะ guideline ให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าประเมินภาพการลงทุนในเดือนกรกฎาคมนี้ไว้ยังไงมันจะผันผวนมากขึ้นอีกไหมคะ
ก็ในช่วงต้นกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าโทนมันยังเป็นโทนที่ในโทน เอื้อหนุนต่อการปรับเพิ่มขึ้นของตลาดนะครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นช่วงในการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐเองนะครับซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของเดือนมิถุนาโดยรวมๆแล้วจะต้องดีกว่าเดือนพฤษภาเหตุผลเพราะเดือนมิถุนาเนี่ยมันเป็นเดือนที่มันมีการคลายล็อกดาวน์นะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานเราได้เห็นแล้วตัวเลขตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยก็ดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากนะครับปรับเพิ่มขึ้นใน
ค่ะ
เทียบกับเดือนก่อนหน้าเนี่ยกว่า 14% ด้วยกันถือว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นที่มีนัยยะที่สุดตั้งแต่ปี 2013 นะครับก็อันนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่สนับสนุนทำให้ตลาดปรับเพิ่มขึ้นได้ส่วนวันนี้เนี่ยมันจะมีการรายงานตัวเลขISM ภาคการผลิตของสหรัฐนะครับตลาดเองก็มีความคาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะว่ามันจะขึ้นมาใกล้ๆระดับ 50 ถ้าเป็นไปอย่างที่ตลาดคาดหมายนะหรือดีกว่าซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะดีกว่านะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นตัวหนุนทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ฟื้นตัวได้อีกก็เกื้อหนุนต่อบ้านเราด้วยนะครับในแง่เซนิเมนต์การลงทุนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
ตัวเลขที่เราเห็นว่าดีเนี่ยมันเป็นของเดือนมิถุนายนนะครับ
อืม
แต่เรากำลังเข้าสู่เดือนกรกฎาคม เราจะได้เห็นภาพของเศรษฐกิจจริงๆแล้วว่าหลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับทั้งที่โควิดยังคุมไม่ได้เนี่ยเศรษฐกิจที่แท้จริง real sector ที่แท้จริงเนี่ยมันจะหมุนไปในลักษณะใดนะครับซึ่งผมมองว่ามันจะหมุนไปแบบแย่ลงจากเมื่อเดือนมิถุนาแน่นอนนะครับ
อืม
ตัวเลขต่างๆเนี่ยมันก็จะไปปรากฏเนี่ยนะครับในการรายงานในเดือนสิงหานะครับว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยแย่ซึ่งตลาดเนี่ยจะรู้ตัวว่ามันจะแย่เนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยทุกคนจะรู้แล้วแหละว่าทิศทางเนี่ยมันกำลังจะแย่ลงนะแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ย ภาวะของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะเกื้อหนุนที่ทำให้ทุกๆอย่างมันดูน่าลงทุนเนี่ยหรือ การเก็งกำไรในช่วงเวลาที่ดีเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณสัปดาห์ถึง2สัปดาห์แรกของกรกฎานะครับ พอผ่านไปกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วแหละว่า ของจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จะเหี่ยวลงมานะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้ด้วยครับภาวะของการที่มันจะให้เราได้เก็งกำไรมันอยู่แค่เนี่ยสัปดาห์แรก2สัปดาห์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งพอสถานการณ์มันมีแนวโน้มเป็นอย่างนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของเชิงพื้นฐานกันบ้างบริษัทจดทะเบียนบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งหลายคนก็ยังคงเชื่อแบบนั้น ผลประกอบการประเมินแนวโน้มยังไงคะยังคงมีบริษัทที่จะโตได้ไหม
เรียนว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ย มันตลาดทำออกมาแล้วผิดหวังมากๆนะครับ
ค่ะ
ผิดไปจากที่คาดนะครับเดิมทีเนี่ยก็ประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 160,000 กว่าล้านนะครับของจริงออกมา
อืม
110,000 เห็นได้ว่านี่คือความผิดหวังตอนไตรมาสหนึ่งนะ
ค่ะ
คิดไว้ยังไงมันก็จะต่ำกว่านั้นนะครับถัดมาไตรมาสสองเนี่ย
อืม
ผมประเมินว่ามันจะดีกว่าไตรมาสหนึ่งมันมีโอกาสสูงที่จะดีกว่าไตรมาสหนึ่งทั้งที่ไตรมาสสองเป็นช่วงที่เรามีการล็อกดาวน์ในตอนเมษายนนะครับสาเหตุที่มันจะดีกว่าไตรมาสหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องรับรู้เรื่องการขาดทุนของกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
ตอนไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่มันติดกำไรตลาดแย่มากเพราะว่ามันมีผลขาดทุนของกลุ่มพลังงานเยอะมากนะครับจากเรื่องของ
อืม
stock loss จากเรื่องของ ภาพรวมของการดำเนินงานของกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีที่ไม่ดีเลยแต่ไตรมาสสองจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างน้อยๆไม่ต้องโดนเรื่อง
ค่ะ
stock loss แล้วก็ค่าเงินบาทเองก็แข็งค่าด้วยก็เกื้อหนุนต่อกลุ่มพลังงานพอสมควรนะจะเป็นตัวช่วยแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่า กลุ่ม real sector อื่นๆ พวกอิงที่อิงกับการอุปโภคบริโภคในประเทศนะครับมันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนรวมไปถึงพวกกลุ่มการเงินกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยแย่ลงแน่นอนในไตรมาส 2นะครับกำไรอาจจะเหลือประมาณสัก 42,000 ล้านนะครับ
อืม
ก็ drop ลงจากไตรมาส 1เนี่ยราวๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้เนี่ยคือถามว่าตลาดรับรู้ไหมรับรู้ว่าไตรมาส 2จะไม่ดีแต่ที่ผมกลัวเนี่ยคือกลัวแล้วมันออกมาแล้วแย่กว่าที่คิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มค้าปลีกหรือกลุ่มอสังหาหรือกลุ่มอื่นๆที่อิงกับการอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ยมันน่าติดตาม
ค่ะ อืม
คือเรามองได้ครับว่าไตรมาส 2เนี่ยมันแย่นะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจะดีกว่าไตรมาส 1
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมรับมือก็คือถ้ามันแย่กว่าที่คิดนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยถ้ามันยังไม่ไปถึงขนาดนั้นผมก็เลยไม่อยากจะไปปักมากนักว่ามันจะแย่นะครับแต่โดยรวมๆก็
อา
กำไรกลุ่มพลังงานดีที่แย่เนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มที่อิงกับการอุปโภคบริโภคในประเทศนะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้คุณประกิตจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะในช่วงนี้
ผมคิดว่าไตรมาส 2เนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นต่ำสุดนะฮะแล้วดีขึ้นในไตรมาส 3ผมไม่อยากให้มองแบบนั้นเพราะเรากำลังเข้าสู่ช่วงไตรมาส 3แล้วเรากำลังจะเดินไปอยู่ในจุดที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแล้วมันแตกต่างจากตอนมีนานะครับมีนาคือสถานการณ์โควิดแย่แต่มีล็อกดาวน์แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดแย่แต่ไม่มีล็อกดาวน์ในต่างประเทศส่วนในไทยกำลังจะเริ่มกลับมานะเดจาวูก็คือกลับไปตอนเดือนกุมภาคือคุมโควิดได้แต่ต่างประเทศไม่ดีนะครับ
ค่ะ
นับจากนี้คือการก้าวเดินในสิ่งที่ไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องระมัดระวังครับโดยสรุปนะฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าเราหลั่นล้าได้แค่ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์แรกในเดือนกรกฎาคมแต่ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมตลาดมีสิทธิ์พลิกคว่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Goldman Sachs มีการประเมินไว้นะฮะเป็น3 scenario นะครับ S&P ที่ 2,100 อันนี้คือ worst case เลยก็คือทำไมต้องมองไว้ที่ 2,100 ก็คือที่เป็น worst case คือมันเกิดการโควิดเวฟ 2 ใหญ่กว่าที่คิดอันนี้
ค่ะ
worst case นะครับส่วน base case คือ 3,200 นะครับ 3,200 ก็ภายใต้ GDP ติดลบเพียงแค่ 4% แล้วก็ best case คือขึ้นไป 3,500 เลยคือพบวัคซีนได้เร็วกว่าที่คิดก็คือพบมาในไตรมาส 3 เนี่ยแหละนะครับผมคิดว่า
อืม
base กับ base เนี่ย มันแค่ 3,200 กับ 3,500 มันไม่ได้เยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดโควิดแพร่ระบาดรอบใหญ่เวฟ
ค่ะ
2 ใหญ่กว่าคาดในอเมริกาเนี่ย S&P ลงไปถึง 2,100 เลยซึ่งมันไกลมากนะครับ downside มันเยอะดังนั้นอย่าประมาทนะครับกับ
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเป็น worst case ได้นะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เรามาระวังการลงทุนนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับเงินงอกเงยก็ได้ฟังคำแนะนำแล้วก็มุมมองด้านการลงทุนในเดือนกรกฎาคมจากคุณประกิตสิริวัฒนเกตกันไปแล้วค่ะช่วงหน้านะคะจะเป็นช่วงที่ตื่นเต้นสุดๆของรายการนะคะเพราะว่าหุ้นละพันวันละกองกลับมาแจกคุณผู้ชมแล้วนะคะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับกองทุนมูลค่า 1,000 บาทไปครองเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันช่วงนี้คุณผู้ชมคะเตรียมตัวกันให้ดีค่ะใครยังไม่มี LINE แอดของ Money Chat ไปหานะคะ QR code มาแอดไลน์มาเป็น friend กับเราก่อนเพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมส่งคำตอบเข้ามาใน LINE แอดเท่านั้นนะคะวันนี้คำใบ้ก็แบบ soft ๆนะคะประเดิมวันแรกก็เอาแบบง่ายๆหน่อยนะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันในหุ้นละพันวันละกองค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง 6 ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ 35 ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก 35 ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า 53 ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะหุ้นละพันวลกรเกมไทยหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้ด้วยนะคะตอนที่ทีมงานบอกเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาแล้วนะเพราะตื่นเต้นมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันหายไปนานนะคะแล้วก็ต้องกลับมาบิ้วพลังงานกันอีกรอบหนึ่งซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมเองที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเอาละตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็เตรียมตัวกันให้ดีค่ะเพราะว่าวันนี้จะมีผู้โชคดีได้กองทุนไปเลยแบบฟรีๆ 1,000 บาทนะคะสำหรับช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพจากบลจ.วันนะคะที่ช่วยจัดการการลงทุนแบบครบวงจร Activate Opportunities นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยด้านการลงทุนนะคะเขาก็ มีกองทุนเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้ก็พร้อมแล้วที่จะมามอบให้กับผู้โชคดีในรายการของเรา ช่วงนี้นะคะไฮไลท์ประจำวันก็คือว่าเราจะมาพร้อมกับคำใบ้3คำใบ้ค่ะคุณผู้ชมที่ฟังคำใบ้นะคะไม่ว่าคุณจะฟังถึงคำที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าทราบคำตอบก็คือส่งคำตอบเข้ามาใน LINE แอดได้เลยผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นท่านแรกก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะ QR code ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วสแกนให้เรียบร้อยแล้วมาฟังคำใบ้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับหุ้นละพันวลกรประจำวันนี้นะคะอยู่ในกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายมากที่สุดค่ะ คำใบ้ที่1ถ้าพร้อมแล้วขึ้นมาเลย คำใบ้ที่ 1 ประจำวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายถึง 45 แห่งใหญ่สุดในประเทศไทย ถ้าใครคิดว่าทราบคำตอบก็ลองส่งคำตอบเข้ามาก่อนได้นะคะส่วนคำใบ้ที่2ช่วยหน่อยติดอันดับ 1 ใน 5 ผู้ประกอบการโรงพยาบาลเอกชนของโลก อุ๊ย มีคนถูกแล้วแต่ว่าก็ต้องใบ้ครบอะคุณผู้ชมคะก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะคะคำใบ้3มาเลยแล้วกัน โอ้อันนี้ยากอ่ะก่อตั้งเมื่อปี 2515 คือเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่เกิดนะคะรวมถึงตัวพอด้วยตอนนั้นไม่รู้ว่าวนเวียนอยู่ที่ไหนนะคะอ่ะมา 3 คำใบ้แล้วนะคะ สำหรับ 3 คำใบ้นี้นะคะใครที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาได้นะคะซึ่งเราจะแจกเนี่ยย้ำกันอีกรอบหนึ่งไม่ได้เป็นเงินสดนะคะแต่เป็นกองทุนรวมมูลค่า 1,000 บาทนะคะ Activate Opportunities โดยบลจ.วันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการนำตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดได้แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนบริหารจัดการกองทุนให้ด้วยนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามา เฉลยกันเลยดีกว่านะคะสำหรับหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้นะคะและเฉลยประจำวันนี้ได้แก่ หุ้นที่มีชื่อย่อขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะได้ก็คือหุ้น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก5 4 3 2 ได้แก่ BDMS นะคะคุณผู้ชมคะ BDMS นั่นเองค่ะเฮ้ยนี่คือเสียงปรบมือแล้วนะคะ วันนี้วันแรกจังหวะมันก็อาจจะแบบเอ๊ยยังไงดียังไงดียังไงดีไม่รู้คุณผู้ชมตื่นเต้นด้วยหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาซ้อมจังหวะนี้กันใหม่นะคะคุณผู้ชมหุ้นละพันวันละกองเฉลยประจำวันนี้ได้แก่ BDMS นะคะเชื่อว่าหลายคนก็ตอบถูกก็แสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีประจำวันนี้ไปด้วยแล้วกันนะคะใครพลาดไปวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แจกอีกนะคะแจกทุกวันเลยเล่นกันได้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแล้วก็ได้กองทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วจริงๆนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วแพรและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ